ลมหมุนพัดหลังคาพังเสียหาย จากสถานการณ์ที่เกิดลมพายุลมหมุนในพื้นที่บริเวณหมู่ที่ห้าบ้านโนนตูมตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยลมหมุนดังกล่าวนั้นได้สร้างความเสียหายต่อบ้านของนายอำนวย มาสวังแสงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออสอำเภอวังโป่ง ซึ่งบ้านนั้นได้ถูกแรงลมพัดใส่จนพังเสียหายนอกจากนี้แล้วก็ยังมีต้นขนุนล้มทับห้องครัวได้รับความเสียหายทั้งหลังคาก็ถูกพัดหายไปทั้งหลัง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้ ทั้งนี้พื้นที่โดยรอบนั้นกลับไม่มีกระแสลมเกิดขึ้นในพื้นที่ สำหรับลมหมุนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลมมาแค่วูบเดียวจากนั้นทุกอย่างก็พังเสียหายอย่างที่เห็น จากการสอบถามนางพันแพงแสงอายุหกสิบห้าปีเฝ้าบ้านให้หลานผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตอนที่พายุมานั้นตนเองเอนหลังนอนอยู่แบบมาไม่ทันตั้งตัว ซึ่งลมแรงมาแรงมากตอนที่พายุมาก็รีบเก็บของแต่เก็บไม่ทันตอนแรกก็เพียงแค่ฝนเล็กน้อยก็ไม่คิดอะไรจึงเก็บข้าวของแล้วนอนต่อสักพักลมก็ได้มาอย่างแรงมากพัดของปลิวไปหมดเลยนะโดยมาไวมากซึ่งบ้านหลังกล่าวนั้นเป็นบ้านของหลานหลานให้เฝ้าบ้านให้ ล่าสุดนายสุเทพเบียดีนายอำเภอวังโป่งพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกกรเอกศรีสมบูรณ์ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่สิบหกสำนักงานพัฒนาที่หนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและนายประวิตรวิภาจักรสนกุลนายกอบตวังโป่งได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อเตรียมให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นต่อไปครับ
ดูแล้วเก็บของไม่ไหวแล้วอ่ะมัน
อืม
แฉะหมดเลยอะ
ครับ
โอ้ยมาอย่างไหวเลย ตกแรกตกพักนึงก่อน แล้วสักหน่อยมันก็
ครับ
เอ็นหลังลงนอนเมื่อยจังอะมัน
อืม
เพราะตั้มเหงียนดูแล้วมันโล่งหมดเลยอ่ะ แป๊บเดียวแท้เนี่ย
ใช่ครับอยู่กับหลานใช่ไหมฮะ
อยู่สามคนแฟนคนนึง
อืม อืมอืม
หลานไม่สบายนอนอยู่ในมุ้งพอดี
ครับ
มันนอนอยู่ข้างล่างนี่เนี่ย
อืมอืม
เคยไปนอน ไอ้คายยกมือไว้
อืม
แป๊บเดียว
ตอนนั้นได้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางไหม
โอ้ไม่ได้ขอเลย <laughs> ตกกัน
ไม่ทันเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ทันแล้วมาแป๊บเดียวเนาะ
อืม
มาแป๊บเดียวบุ้มเดียวเลย
ครับ
ขนาดคนนั่งนั่งคู่กันคนนึงนอนยังไม่รู้เรื่องเลยบอกไปแล้วไปแล้วยังไม่รู้เรื่อง ขึ้นไปข้างบนลืมกุญแจวิ่ง เออ ไปเก็บข้างบนแต่ ข้างล่างเอาแล้ว มาดูข้างล่างหมดแล้วโทรทัศน์เธอเปียกหมดไม่มีเหลือแล้วเครื่องไฟฟ้า
อืม นี่เป็นอันนี้เป็นบ้านของของยายเองไหมครับ
เอาแบบ ไม่ใช่หรอกของหลาน
ของหลานอ๋อครับ
ลูกพี่สาวแล้วให้เฝ้าบ้านให้บ้านตัวเองอยู่หลังนู้น
ครับเฝ้าบ้านให้อ่า
ให้หลานต้อง
หลาน
News24 สถานีประชาชน เดชามารามาศมนสิริ คล้ายแก้ว ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน